ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่อง Crypto Moon เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตแนวโน้มของกราฟ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่ได้มาเชิญชวนแนะนำให้เพื่อนๆเทรดเหรียญ Luna Classic แต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอสำหรับวิเคราะห์แนวทางของกราฟนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนให้ดีนะครับ ครับเราก็มาดูกราฟกันต่อนะครับ ในส่วนของกราฟวันนี้นะครับ จากที่ผมตีเส้น trend line นะครับ ก็พบว่ากราฟนะครับไม่ผ่านนะครับเส้น trend line สีชมพูนะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับผมก็อิงจาก แนวนะครับ แนวเดิมนะครับที่เคยขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ แนวนี้นะครับ ก็วิเคราะห์ตามกราฟนะครับ ถ้าวิเคราะห์ตามกราฟนะครับ ก็ในคืนนี้นะครับ กราฟอาจจะลงมาที่แนวรับนะครับ ที่ราคา 0.0037 นะครับ เป็นแนวนี้นะครับ แนวเส้นสีเหลืองนะครับ ที่ผมได้ทำการตีไว้นะครับ ครับ ในส่วนของแนวรับ ที่ 2 นะครับ ก็อยู่ที่ราคา 0.0035 นะครับ เตรียมพร้อมในการรับมือนะครับ ก็พบว่านะครับ ก็เป็นแนวรับสุดท้ายแล้วครับ ถ้าหลุดราคาที่ 0.0035 นะครับ ก็อาจจะร่วงลงมาถึง 0.0032 ตามลำดับนะครับ ตามสเต็ป อันนี้ผมวิเคราะห์ในส่วนของขาลงนะครับ แต่ถ้านะครับ ในส่วนของขาขึ้นเรามาดูกันนะครับ ถ้าในค่ำคืนนี้นะครับ กราฟเกิดเด้งขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทะลุเส้นสีชมพูนี้ได้นะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดการขึ้นมาชนแนวต้านณที่ราคา 0.0041 นะครับ ในส่วนของถ้ากราฟนะครับขึ้นมาชนข้างบนได้นะครับ ก็มันก็ชนแนวต้านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ วิเคราะห์ราคากันนะครับ ว่าควรถือ หรือว่ายังไงนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันก็อาจจะมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับเปิบ เปิบนะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ในส่วนที่กราฟ สามารถขึ้นมาได้นะครับ แต่ผมก็ยังคิดว่ามันอาจจะลง มันต้องลงนะครับ ดูจาก trend line ของกราฟนะครับ อันนี้ก็เป็นเชิงวิเคราะห์นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผม 100% ก็ได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับเป็นการ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับ การอัปเดตของกราฟสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll